ผมเสียพลังงานหลายผมเลี้ยงน้องให้ผมก่อน ให้ผมก่อนให้ผมก่อนให้ผมก่อนครับพ่ออ่ะให้หนูให้หนูพ่อให้หนูพ่อให้หนูก่อนให้น้องพลอยก่อนให้น้องพลอยก่อน ให้หนูก่อนให้หนูก่อน โอ้ยอายอายมาเล่นทั้งพีอายเอ้ยให้หนูก่อนตาให้หนูก่อน พี่บัวรักผมด้วย <laughs> ความน่ารักของเด็กๆในวันนี้นะคะน้องพลอยน้องพร้อมทรัพย์พี่บัวขาวนะคะ
โอ้โหสงสัยนะครับ
หนุ่มหล่อลูกสอง <laughs> อีหยังวะห้องอีหยังวะอีหยังวะอีหยัง สองขาหน้ายืนในนายืนสองขาหลังยืนบนคันนาปาติโทอ้วนเอ้ยพิสดารกว่าคนอื่นเขาเนาะ อะไรที่เหมือนคนอื่นจะไม่ใช่พลอยนะคะอะไรที่เป็นพลอยจะไม่ใช่คนอื่นดูค่ะ โอ้ยท่านี้นี่ปาโท ปาโทค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องพลอยอุ้ย สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้พี่บัวนะคะเป็นคุณแม่ลูกสอง ลูกสองยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ โอ้ <laughs> นี่ค่ะลูกสอง ไอ้หนุ่มผมยาวน้องพร้อมทรัพย์ก็มานะคะวันนี้
พ่อลูกสองแล้วนะครับวันนี้ได้ลูกตัวผู้กับลูกตัวเมียนะครับวันนี้ก็พาลูกมาเดินเล่นมาเลี้ยงวัวนะครับ
โอ้โห วันนี้พาลูกๆมาเลี้ยงวัวอยู่กลางทุ่งนานะคะ
วันนี้น้องพลอยมีน้องชายแล้ววันนี้
<laughs> โอ้โหดูค่ะน้องไปไหนอ้วน ไปแล้ว
กินอีกแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
เราไปหาอะไรกินบ้างใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าว
รู้ว่าพี่ควานพี่พร้อมน้องพร้อมทรัพย์นะคะมีอ้อยดูค่ะโดนลุมแล้วค่ะพี่ควานโดนลุมแล้ว พี่ควานโดนลุมแล้ว
ใจเย็นพลอยใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะพลอยอะ
พี่ควานโดนลุมแล้วตอนนี้ น้องพร้อมทรัพย์นะคะไอ้หนุ่มผมยาว
เอา
ช้างน้อยวัย2 ปีใช่ไหมคะพ่อควาน2 ปีนะคะ
เอานิ่ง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 
โอ้โห <laughs> น่ารักตุ๊ตะดูค่ะอ้วนไม่กินก็ได้หรอกดูติดน้องแล้วติดน้องแล้ว <laughs> ไปแล้วติดน้องแล้ว <laughs> เยอะเยอะเยอะพี่บัวกลับบ้านเลยพี่บัวพี่บัวกลับบ้านพี่บัวกลับบ้านพี่บัวกลับบ้าน <laughs> พร้อมทรัพย์ก็จะงงๆหน่อยนะคะให้ก่อยไปน้ำเนให้หนูไปน้ำเนเด้ออ้าย ให้ไปน้ำเนเด้อไปน้ำกันเด้อ <laughs> ดูค่ะ ดู ไปดูดนมแม่บัวขาวกันแล้ว <laughs> ดูน้องพลอยเขาห่วงพี่บัว <laughs> เขาไม่ให้น้องพร้อมทรัพย์เข้าหาพี่บัว <laughs> วันนี้ก็พาเด็กๆมากินตอสั่งข้าวด้วยนะคะ
ต่อสักข้าวแล้วก็มา
อ้าว
เคยกับ
<laughs>
พี่วัวนะครับ
น้องพร้อมทรัพย์ร้องดูค่ะน้องพร้อมทรัพย์ก็ดูดนมพี่บัวเหมือนกันทีนี้
อยากให้ ลูกของเรากลัววัวนะครับก็จะพามาทำความคุ้นเคยกันนะครับ
ดู คุณพ่อบอกว่ามาทำความคุ้นเคยกับพี่วัวนะคะ
เห็น น้องพร้อมทรัพย์นะครับคุณตานะครับ
ดูค่ะ
ดู
อุ้ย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 คุณตาได้กล้วยคุณตาได้กล้วยขอบคุณครับก่อนขอบคุณจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
จ้ายังไงลูกจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
จ้าเลยแบบเรา
พร้อมซ้ำนี่ติดพี่บัวแล้วครับเนี่ยไม่ยอมมาแล้วสนใจกล้วยแล้ว
พร้อมซับพ <laughs> ร้อมซับติดพี่บัวแล้วนะคะ
อันนี้จะเป็นคือ
โอ้โห
นี่จะตัวนี้จะเป็นวิธีการเลี้ยงช้าง แบบศาสตร์ของโบราณนะครับคือจะพาน้องช้างจูงเดินเล่นตอนเย็นนะครับมาทำความคุ้นเคยกับวัวกับอะไรอย่างนี้นะครับ
เลี้ยงช้างเหมือนเลี้ยงโอ้โห น้องพลอยทุจ้างเหมือนน้องพร้อมทรัพย์หน่อยวะลูก
จะทำให้น้อง
โอ้
ติดนิสัยตามมาลูกสวัสดีจ้าสวยก่อน
<laughs>
จ้าสวย
สวัสดีจ้าก่อน
จ้าสวยเชฟ
ดูน้องพร้อมทรัพย์น่ารักมากๆเลย
จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเสียงด้วยเสียงด้วย
เออ ให้หนูเด้อหนูห่องแล้วเด้อ
อย่าไปเขาเอาแล้ว
อ่ะพร้อมทรัพย์เสียงลูกเสียง
ครับผมเดี๋ยวก่อน
<laughs> โอ้โห
โอ้ยเรียกร้องแล้ว
<laughs>
ให้หนูกินบ้างไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยคุณพ่อ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
<laughs> มาละค่ะทีนี้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้กิน
<laughs> เกิดความอลหม่านกันเกิดขึ้นแล้วค่ะ <laughs> พร้อมทรัพย์ยังไงลูก
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปทางนู้น
ไอ้หนุ่มผมยาว
เดี๋ยวให้กิน
งง
ไปทางโน้น
พี่ๆอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจนะคะครอบครัวน้องพร้อมทรัพย์ด้วยนะคะ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกๆพี่บัวไปแล้ว วันนี้พี่บัวขารับบทเป็นพ่อนะคะพ่อลูกสอง
ต้องไปด้วย
ดูค่ะ
ดูเบียดมีเบียดกลางด้วยเห็นไหมเบียดกลางด้วย
ดู เบียดกลางค่ะเบียดกลางโอ้โห พร้อมทรัพย์ก็อยากเป็นลูกเหมือนกัน ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ ดูจะไปมุดใต้ท้องพี่บัวแล้ว ยังไงอ้วนหาแต่ของกินเลย ไม่รู้จักห่วงพี่เลยค่ะมาแย่งพี่ชายไปแล้วนู่นนู่นเขาไปมุดหลังแล้วนู่น มุดหน้ามุดหลังแล้วนู่นโอ้โห พอแล้วพอแล้วอ้วนแล้วให้น้องกินบ้าง ให้น้องหม่ำด้วยลูก <laughs> อ่ะพร้อมทรัพย์ทำยังไงลูก
จ้าก่อนลูกจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนจ้าสวยๆก่อนเร็ว
โอ้โหเสียยังไง
ไหม
ดูลูกสาวเรานะคะขึ้นคันนาเลยนะคะทีนี้ ดูค่ะดูขึ้นคันนาดูค่ะโอ้โหท่าอ้วน <laughs>
ไปไหนนู่นน่ะไปไหน
จ้าสวยก่อนเร็วจ้าหวาน
หวานน้อยไม่มีเสียงเลย
เสียงก่อนเร็วเสียงก่อนเร็วลูกจ้าก่อน
จ้าก่อนเร็ว
อ้าว
จ้าก่อนจ้าก่อนยังไงจ้ายังไง
ดูค่ะสองขาหน้าอยู่ข้างล่างสองขาหลัง ยืนบนคันนา
ไม่มีเสียงไม่ให้กินนะ
เออโอ้ยท่านี้ไม่ได้แต่ใดมานี่
จ้าก่อนเสียงก่อนนะเสียง
สองขาหน้ายืนในนายืนสองขาหลังยืนบนคันนาปาติโทอ้วนเอ้ยพิสดารกว่าคนอื่นเขาเนาะ อะไรที่เหมือนคนอื่นจะไม่ใช่พลอยนะคะอะไรที่เป็นพลอยจะไม่ใช่คนอื่นดูค่ะ โอ้ยท่านี้นี่ปาโท ปาโทโอ้ย
เสียงดังก่อน
ดูค่ะ ไปหาพี่บัวก็ได้ไม่สนหรอก
เออ
ดูค่ะดู
เสียงก่อน โอเค
โอ้น้องพร้อมทรัพย์น่ารักมากๆเลยดูอ้วน เป็นช้างนะไม่ใช่เป็นลิงนะนั่น ลืมตัวหรือเปล่านั่น
เริ่มแล้วจะแก้แล้ว
เร็วเร็วน้องพลอยเร็วน้องพลอยเร็วเดี๋ยว
ดูจ้าทุกมา
น้องพลอยเร็วน้องพลอยเร็ว เดินข้างล่างมาธรรมดาเกินไป อย่างพลอยต้องเดินบนคันนาแม่ สาวน้อยแคทวอล์กเดินบนแคทวอล์ก
นางแบบนางแบบ
เดินกลับไปกลับมาหมุนซ้ายหมุนขวาสวยไหมคะพี่
ขอบคุณครับผมครับเร็วไม่มีเสียงไหม
โอ้โหน้องหอมซับคนหล่อดูค่ะ
เสียง
ดูอยากลื่นนะเล่นกับน้องละ
เสียงไม่มีเลยเสียง
ให้หนูกินเลยให้หนูกินเลย
เสียงน้อง
ให้หนูกินเลย
ลูกจ้าก่อน
เร็ว เสียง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 ครับ เอาไม่ให้กิน
ไม่มีเสียงไม่ได้กินนะ
อันนี้เราก็พาเด็กๆนะคะมาดู น้องวัวให้น้องชินกับน้องวัวไม่ให้น้องกลัวนะคะ ต้องเริ่มสอนเขาตั้งแต่เด็กๆแต่ไม่ได้เอาเข้าไปใกล้น้องวัวให้เขาวิ่งให้เขาหนีนะคะให้เขายืนมองไกลๆว่าเออนี่คือวัวนะเขาไม่ทำอะไรเรานะประมาณนี้นะคะ สมัยแต่โบราณก็เลี้ยงกันมาแบบนี้นะคะตอนเด็กๆยามเย็นๆพาน้องช้างมาให้คุ้นเคยกับน้องวัวนะคะ น้องวัว น้องพลอยอ้อนเก่งมากเลย <laughs> โอ้โห
ทำง่ายทำง่ายเสียงมีไหมเสียง
ดูค่ะ
เสียงดัง ครับผมครับ
<laughs>
เสียงครับ
ดูอ้วนอยากเล่นแล้วอ้วนอยากเล่นแล้ว อ้วนอยากเล่นแล้วไม่ไหวแล้ว ดู จะงงๆกันเดินคันนาหน่อยนะคะไม่ค่อยได้มา ดูค่ะ โอ้โห พร้อมทรัพย์ก็จะ งงๆหน่อยนะคะ ดูค่ะดูค่ะ ดู โอ้หนุ่มหล่อตดแล้ว หนุ่มหล่อผายแก๊สผายแก๊สปล่อยแก๊ส <laughs> มีแต่คนไปแย่งพี่บัวเลยพี่บัวนี่เสน่ห์แรงจังเลย ช้างเชือกไหนก็รักพี่บัวนะคะ เพราะว่าพี่บัวเนี่ย ดู ไม่ทำร้ายไม่รังแกนะคะ เดี๋ยว
บัวสนใจพร้อมทรัพย์หน่อย
<laughs> ความน่ารักของเด็กๆก็จะประมาณนี้นะคะยามเย็น
มานี่ไปนู่นหลังถอยหลังถอยหลังถอย
<laughs>
เดี๋ยวพาลูกๆไปไล่วัวนะครับ
ไปเลี้ยงวัววันนี้ไปเลี้ยงวัวดูอ้วนชอบมากเลยนะคะคันนาดู ให้น้องไปด้วยให้น้องไปด้วย ให้หนูไปน้ำเนี่ย ไปน้ำเนี่ยโอ้ยพอหันลงมันสูงเนี่ย
ไม่กล้าลง
มันสูงมันสูงเฮ็ดจังไดนี่
อ้าว
เฮ็ดจังไดขึ้นไดแต่ลงบ่ได้เฮ็ดจังได
ถอยหลังถอยหลังแล้วถอยหลังแล้ว
ทำยังไงทำยังไงลงไปหาพี่พลอยไปหาพี่บัวยังไง ลงยังไงลงยังไงลงยังไงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่นะคะก็ฝึกพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่สอนให้เขาเดินแต่กับพื้นธรรมดาเขาเริ่มโตก็เริ่มแบบ พื้นที่ต่างระดับหน่อยให้เขารู้นะคะในอนาคตเนาะ ดู ลองเรียกกันแล้ว
นี่จะว่าให้พี่บัวสนใจนะครับ
ออนให้พี่บัวรัก ออนให้พี่บัวรัก
น่าจะมือ ปกติรอจีลืม
นะคะเด็กๆก็ happy กับตอสั่งข้าวมากเลยนะคะ นี่รับลมรับบรรยากาศเย็นๆเลยวันนี้ ผมนี่อยากให้พ่วงสาวสองคนบ่ได้อยากพ่วงน้องสองตัว <laughs> โอ้ย
หนุ่มแล้วนะครับแต่ว่ายังดูแลน้องๆอยู่นะครับ
เป็นหนุ่มแล้วแต่แม่ให้แต่ดูแลน้องเลยแบบนี้ไม่ไหวเลยนะแม่ ดูอ้วนดูอ้วนเขาห่วงพี่บัวดู
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยดูพร้อมซับ
เรื่อง
จะมุดเขาอย่างเดียวเลย
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะพักความน่ารักของเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจนะคะครอบครัวน้องบอกพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวน้องพร้อมทรัพย์นะคะชื่อช่องพลายพร้อมทรัพย์นะคะ
พี่บัวไปกินอ้อยนะพี่บัวถอย
ช่วยดันๆน้องหน่อยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านค่ะบ๊ายบาย จะให้เด็กๆได้ enjoy กับการเดินเล่นชมทุ่งชมไร่ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย